ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวป๊าป๊านะครับจะมารีวิวนะครับ เป็นสว่านโรตารี่ไร้สายนะครับของ BOSCH นะครับ ตัวนี้นะครับผมจาก Phone Story นะครับผมนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะรุ่นนะครับเป็น Professional นะครับ รุ่นGBH นะครับ 180-LI นะครับผมตัวนี้จะมี แบตเตอรี่ให้ 2 ก้อนที่ชาร์จ 1 อันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์กันฝุ่นให้นะครับ เดี๋ยวมาลองunboxing กันดูเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมดีกว่า เดี๋ยวจะขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เปิดมานะครับเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ คู่มือนะครับ คู่มือหนึ่งเล่มนะครับ คู่มือก็มีภาษาไทยนะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับหนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือของแท่นชาร์จอีกหนึ่งฉบับนะครับ ตัวนี้จะเป็นชาร์จเร็วนะครับ จากสเปคจะเป็น 6 แอมป์นะครับผมก็ ชาร์จได้เร็วพอสมควรนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นผ้าเข้าใจว่าน่าจะเป็น ผ้าเอาไว้รองนะครับ กันเครื่องกระแทกหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ กันเครื่องกระแทกนะครับ เอาไว้รองบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแบตให้นะครับ แบตนะครับ แบตสเปคที่แถมมาให้เลยก็จะเป็น 4 แอมป์นะครับ 18 โวลต์นะครับผมนะครับ มีสวิตช์เช็ค สถานะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้แบตหมดนะครับ เราลองดูก้อนนี้ อันนี้พอจะมีไฟนะครับ แต่ก่อนใช้ก็ต้องไปชาร์จก่อนนะครับผมมีให้2ก้อนเลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็น ตัวกันฝุ่นครับ เวลาที่เราเจาะนะครับ ก็คือเราใส่ หัวสว่านเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ดันกับกำแพงนะครับ ฝุ่นนะมันก็จะไม่ออกมาครับจะอยู่ในกระบอกนี้นะครับ ก็ถามว่าเก็บได้หมดไหมผมว่าไม่หมดหรอกครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีก็คืออาจจะมีน้อยลงนะครับผมนะครับ แล้วก็มีตัวยันให้ด้วยนะครับหนึ่งอัน นะครับ แล้วก็พระเอกของเราเลยนะครับ ก็คือเป็น ตัวนี้ครับพระเอกของเราก็คือสว่านของเราตัวนี้นะครับ อันนี้แหละครับคือพระเอกของเรานะครับ น้ำหนักก็พอๆกับ สว่านโรตารี่ทั่วไปที่เป็นไร้สายครับนะครับ อันนี้สเปคเขาก็บอกเลยว่า สามารถนะครับ เป็น hole saw ได้ 68 มิลนะครับ เจาะปูนนะครับ อันนี้คอนกรีตได้ คอนกรีตหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับคอนกรีตก็คือ4 ถึง 20 มิลนะครับผมนะครับ ส่วนสว่านนะครับ อันนี้คือตอกนะครับ อันนี้คือเป็นสว่านนะครับ เจาะเหล็กได้สูงสุดก็คือ 13 มิลนะครับผม เจาะไม้ได้สูงสุดก็คือเป็น 30 มิลนะครับผม แล้วก็มีอันนี้เป็นสำหรับ แซะปูนนะครับเรียกอะไรนะเป็นกระแทกครับเป็นค้อนกระแทกปูนนะครับผมนะครับสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ สามารถปรับได้กี่โหมดนะเป็นสว่านนะครับเห็นไหมสว่าน นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับมาเจาะกระแทกนะครับ แล้วก็เป็นไขควงนะครับ เป็นไขควงได้หมุนซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็เป็นตอกนะครับ ตอกก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรเครื่องแยกเหรอแยกกระเบื้องแยกคอนกรีตอะไรประมาณนี้นะครับนี้นะครับแล้วก็ มีไฟฉายด้วยอ่ะตรงนี้เดี๋ยวป้าลองใส่อันนี้คือไม่เคยลองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดู ประมาณนี้นะครับ ลองใส่ดู เวลาเรากดมันจะมีไฟขึ้นมานะครับ เสียง ค่อนข้างจะดังเหมือนกันนะครับก็เป็นสว่านกระแทกนะครับ สว่านกระแทก ประมาณเป็นตอก ครับเป็นตอก เป็นกระแทก เอ๊ะตัวนี้ปาไม่แน่ใจแต่ไม่มีล็อกนะอ๋อน่าจะหมายความว่าสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้อะครับก็จะเป็นค้อนกับเป็นตัวเจาะกระแทกกับเจาะธรรมดาก็สามารถปรับ ซ้ายขวาได้นะครับ อีกนิดนึงนะครับก็คือตัวนี้ที่บอกว่าปรับซ้ายขวาก็คือเลื่อนจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนทางนี้คือมันจะหมุนทางซ้ายนะครับ แล้วถ้าเลื่อนทางนี้ก็คือหมุนทางขวานะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมก็เราใส่ดอกก็คือเลื่อนตรงนี้ลงครับเหมือนกันเลยครับแล้วก็ใส่ดอกสว่านเข้าไปตรงนี้นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวหยิบที่ชาร์จให้ดูสักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จนะครับเป็นรุ่น AL 1860 CV นะครับผม ชาร์จได้เต็ม max ก็คือเป็น6แอมป์นะครับผมถ้าเราใส่แบต6แอมป์ชาร์จเครื่องนี้ก็จะประมาณ1ชั่วโมงเต็มครับแต่ตัวนั้นเป็น4แอมป์นะครับก็เวลาชาร์จก็จะประมาณสัก40ถึง45นาทีประมาณนี้ก็ถือว่าเร็วทีเดียวนะครับผมนะครับ สามารถใช้กับรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับอย่างเช่น เป็นแบตที่เป็น3แอมป์อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับสำหรับ BOSCH ก็คือสามารถใช้ด้วยกันได้หมดนะครับแต่ถ้าเราเอาเครื่องนี้ เราเอาเครื่องนี้ไปชาร์จกับ ไม่ใช่เดี๋ยวเอาแบตรุ่นนี้ครับไปชาร์จกับที่ชาร์จที่แอมป์น้อยๆหน่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะชาร์จได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลายาวนานขึ้นนิดนึงครับผมนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็รีวิว ของ Channel เรานะครับผมกับเจ้า BOSCH นะครับผม โรตสว่านโรตารี่ไร้สายตัวนี้นะครับรุ่นนะครับเป็น Professional แล้วนะครับประกัน1ปีนะครับผมก็รุ่น GBH นะครับโทษที GBH 180-LI ตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามการชมรีวิวของทาง Channel น้องครั้งนี้นะครับผม Phone Story นะครับก็อย่าลืมกดติดตามครับรับรองว่าถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะรีบมาลงให้ชมกันแน่นอนรับรองสนุกแล้วก็มีความรู้แล้วก็สำหรับอาจจะเป็นประโยชน์ด้วยสำหรับคนที่กำลังหาซื้อ เจ้าตัวนี้อยู่นะครับเจ้าสว่านโรตารี่ไร้สายตัวนี้ก็อาจจะเป็น อีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับลองเลือกกันดูนะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง กับทาง channel เราด้วยนะครับสวัสดีครับ